สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เป้จะมาพูดถึงอาหารเสริมนะคะ ที่เป้กินหรือว่าดื่มทุกวันแล้วก็ สกินแคร์ที่เป้ใช้นะคะ วันนี้รวบยอดไปเลยทีเดียวดีกว่าเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ผิวหน้าเป้มันดีขึ้นเนาะ เนี่ยประมาณนี้แต่สิวมันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยคือเป็นสิวแต่ว่าน้อยมากจะเป็นแค่ในช่วงตอนที่ประจำเดือนจะมาแค่นั้นเอง แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือทักว่าเฮ้ยทำไมผิวหน้าเนี่ยเด้งฟูหรือว่าเป้มีครีมหรือว่า ทำอะไรมาถึงได้ดูดีขึ้นก็ไม่ได้ว่าสวยไปเลยนะคะ แต่ว่าก็หมายถึงว่าดูดีขึ้นแล้วก็ผิวมันโอเคขึ้นอะไรประมาณนี้วันนี้ค่ะเป้จะมาแชร์นะคะ ในส่วนของสกินแคร์หรือว่าอาหารเสริมที่เป้กินทุกๆวันนะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวอาหารเสริมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอาหารเสริมเนี่ยเป้กินเนี่ยก็คือจะมีคอลลาเจนนะที่เป้กินแล้วก็ วิตามินซีบางตัวนะคะ มีกาแฟมีดีท็อกแค่นี้เอง ส่วนใหญ่อาหารเสริมที่เป้กินเนี่ยมันมาจากเมืองไทยนะคะ ก็คือน้อยน้อยตัวที่ว่าเป้จะ ซื้อที่นี่กิน หรือซื้อที่นี่ดื่ม ถามว่าทำไมตอบค่ะ ราคามันต่างกันเนาะก็คือคุณภาพ คือเราสามารถหาอาหารเสริมดีๆ ที่เมืองไทยก็ได้หรือว่าที่นี่ก็ได้แต่ว่าอย่างที่เมืองไทยเนี่ยหนึ่งคือถูกกว่าที่นี่ แต่ถามว่าที่นี่มีเยอะไหมที่เยอรมันอาหารเสริมดีๆก็มีเยอะค่ะ แต่ว่าคืออย่างตัวเป้เนี่ยก็คือเป้ชอบในส่วนตัวอาหารเสริมที่เป้ กินหรือว่าดื่มในทุกๆวันอยู่แล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับตัวแรกนะที่เป้กินทุกวันหรือว่าดื่มทุกวันเลย อาหารเสริมที่เป้กินตอนเช้านะคะ ตื่นมาเนี่ยก็คือเป้จะ ดื่มเลย เพราะว่า คือมันต้องดื่มช่วงเช้าตอนตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคอลลาเจนค่ะคอลลาเจนเป้จะดื่มของตัวนี้นะโจลี่คอลลาเจนอย่างที่เป้พูดในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเป้ดื่มตัวนี้จริงๆ แล้วก็คือถามว่าทำไมเป้ถึงเลือกดื่มคอลลาเจนตัวนี้ก็เพราะว่า ก่อนหน้านี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเป้ดื่มคอลลาเจนของทาง DM หรือว่าของที่นี่นะ ก็คือถามว่าดีไหมดี ตรงนั้นน่ะดี เพราะว่าคือเขาแบบเขาช่วยบำรุงในส่วนของ beauty หรือว่าผิวหน้าโดยเฉพาะก็คือราคามันสูงกว่าตัวนี้นะคะเป้ไปเห็นตัวนี้มาก็คือว่าตัวนี้มันดียังไงตัวนี้ของเป้ที่เลือกดื่มตัวนี้ก็คือตัวเก่าที่เป้ดื่มหรือว่ากินกับตัวนี้คือราคามันต่างกัน แต่ว่าคุณภาพมันพอๆกันเลย ในส่วนของโจลี่คอลลาเจนตัวนี้ก็คือมันตอบโจทย์เป้ตรงที่ว่าเป้ปวดหัวเข่าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พอดื่มแล้วคือเขา ไปช่วยในส่วนตรงนี้พวกไขข้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเป้ก็เลยเลือกดื่มนะคะ วิธีการดื่มของเป้ก็คือตอนเช้าตื่นมาเนี่ยเป้ก็จะดื่มเลยผสมในน้ำเย็นนะคะหรือว่าน้ำธรรมดาเนี่ยก็คือน้ำอุณหภูมิห้องอย่างเงี้ยค่ะคือผสม กับตัวนี้1ซองนะแล้วก็ผสมน้ำดื่ม150 ml นะเป้ดื่มตื่นมาก็คือปกติแล้วคนเราตื่นมาต้องดื่มน้ำก่อนใช่ไหมคืออย่างเป้เนี่ยตื่นมาก็คือดื่มเลยตัวคอลลาเจนตัวนี้เขาผสมกับน้ำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนตัวที่2นะคะตัวนี้โจลี่คอลลาเจนนะคะที่เป้ดื่มหรือว่า นี่ที่เป้ดื่มทุกวันจริงๆวันละ1ซองนะก็คือผิวมันก็สดใสขึ้นแล้วก็ ผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็อาการปวดหัวเข่าของเป้เนี่ยมันก็ลดลงเพราะว่าอากาศหนาวแล้วก็คือไม่ได้มาเสนอขายนะแค่อยากมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้เพื่อนๆรู้กันเนาะโอเคในส่วนของตัวที่2ค่ะตัวที่2ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าเป้เนี่ยจะ โชว์บ่อยมากเลยตัวนี้ค่ะวิตามินซี วิตามินซีเม็ดฟูนะคือเป้ซื้อกินที่นี่นะคะคือเป้ดื่มทุกวันวันละ1เม็ด หรือบางวันก็อาจจะเป็น2เม็ดหลังจากกินคอลลาเจนเสร็จใช่ไหมเป้ก็จะมากินอาหารเช้าพอกินอาหารเช้าเสร็จใช่ไหมคะก็จะมาตามด้วยตัวนี้เลยวิตามินซีค่ะแน่นอนอยู่แล้ววิตามินซีเนี่ยมันมีส่วนทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป้ดื่มหลังอาหารนะคะในส่วนของเม็ดฟูนะก็คือเป้จะมีคลิปที่เป้เคยทำว่าวิธีดื่มยังไงแล้วก็ดื่มวันหนึ่งกี่เม็ดเพราะว่าเม็ดฟูที่นี่มันมีหลายสีมากคือแต่ละสีก็แตกต่างกันออกไปอะเนาะก็แล้วแต่คนจะเลือกดื่มนะคะส่วนตัวต่อไปค่ะตัวที่3ก็เหมือนกันในส่วนของตัวเม็ดฟูเหมือนเดิมนะคะก็เป้ซื้อที่นี่นะตัวนี้เป็นวิตามินซีผสมซิงค์ เห็นไหม นี่ วิตามินซีผสมซิงค์ตัวนี้เขาจะช่วยในส่วนของเรื่องผิวแต่ว่าวิตามินซีตัวผสมซิงค์ตัวนี้ก็คือใน1เม็ดเนี่ยคือค่า สารอาหารหรือว่าวิตามินซีมันเยอะกว่าวิตามินซีตัวนี้อะค่ะ ในส่วนของเวลาที่เป้เป็นสิวเยอะๆหรือว่าแบบหน้าแบบกังไม่สดใสมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือเป้จะเลือกดื่มตัวนี้นะ นี่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งคือเหมือนกันค่ะก็ผสมน้ำในส่วนของเม็ดฟูนะคะก็1เม็ดต่อน้ำ200 ml นะ ก็คือผสมน้ำดื่มพูดแล้วก็ผสมเลยดีกว่าเพราะว่า <laughs> หิวน้ำ ก็เนี่ยค่ะมันก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือเป้ดื่มอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็ผิวพรรณเป้มันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะเทน้ำดื่มอย่างนี้เลยในส่วนของเม็ดฟูนะก็ นี่เลย 200 ml นะคะ น้ำก็คือน้ำเย็นปกตินี่แหละ เดี๋ยววันนี้เป้กิน ตัวนี้สีส้ม ตัวอาหารเสริมเนี่ยคือเป้กินจริงๆ แล้วก็กินทุกวันนะคะ กินทุกวัน กินให้เป็นประจำ แต่ไม่ใช่ว่ายาวิเศษนะ เพราะว่าคือกว่าเป้จะมีผิวแบบนี้หรือว่าได้แบบนี้ก็คือดื่มมาพักหนึ่งแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าดื่มมาพักหนึ่งแล้วก็ นะ มันก็จะช่วยในส่วนของเรื่องผิวพรรณ เพราะว่าตัวเป้เป้เน้นผิวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเป็นคนตัวดำ แล้วอีกอย่างเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเวลาเป้กลับเมืองไทยเป้ไม่ถนอมผิวเลยนะ คือแบบมีแดดแค่ไหนฉันจะอาบแดดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะวิธีกินวิตามินเม็ดฟูนะ เป้ก็จะเนี่ยเอาใส่แล้วก็ให้มันฟูแบบเนี้ย นี่เดี๋ยวรอเม็ดฟูมาละลายแล้วก็เดี๋ยวจะมาดื่มนะคะ ก็เดี๋ยวเป้พูดในส่วนของตัวอาหารเสริมตัวต่อไปเลยที่เป้กิน ตัวเป้เนี่ยเป็นคนที่ติดกาแฟมากเลย เป้เลือกดื่มกาแฟตัวนี้ค่ะ สวอนเน่ สวอนเน่ถามว่าทำไมเป้ถึงเลือกดื่มตัวนี้ จริงๆกาแฟที่นี่ก็หาซื้อได้เยอะแยะหาซื้อง่ายแล้วก็ถูกๆเยอะ แต่ทำไมเป้เลือกตัวสวอนเน่ก็เพราะว่าสวอนเน่เนี่ยหนึ่งที่เขาช่วยลดไขมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดอะไรพวกนี้ค่ะ คือบางทีเราไม่มีเวลาที่จะ บำรุงตัวเองหรือว่าหาอะไรดีๆมากินหรือว่ามาทานมาดื่มเนาะ คือเป้ก็จะเลือกอาหารเสริมที่มัน ค่อนข้างมีประโยชน์กับเป้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี้ยค่ะสวอนเน่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป้ดื่ม เป้ดื่มกาแฟสวอนเน่ทุกวันนะ วันละ2ซอง ก็ตอนเช้า1ซอง แล้วก็ตอน กลางวันหรือตอนบ่ายอีก1ซอง เพราะอะไร เพราะว่าเป้ดื่ม1คือเป้เป็นคนกินแล้วนอน แล้วไขมันมันก็จะเยอะมาก ไขมันตามแบบท้องน้อยหรือว่าหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะย้อยออกมา1มันไม่มีน้ำตาล คือมันหวาน แล้วก็ มันไม่ได้หวานแบบหวานน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แล้วรสชาติเขากลมกล่อมมากๆ ก็เลยเลือกดื่ม แล้วอีกอย่างสรรพคุณของเขาคือ ช่วยลดไขมันหรือว่าช่วยเผาผลาญไขมัน เป้ก็เลยเลือกดื่มตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวอาหารเสริม แล้วก็ตัวสวอนเน่เนี่ย คือเขามีส่วนผสมของอะโวคาโด ซึ่งจริง ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าอะโวคาโดเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ว่าแบบ คือเกี่ยวกับผิวอยู่แล้วหมายถึงว่า คือทำให้ผิวพรรณดีขึ้นอยู่แล้วเลยนะ มันก็มีส่วนนะ เอาจริงๆแล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งที่เป้ดื่มเนาะ แล้วก็มีตัวสุดท้ายเป้ไม่มีของแล้ว เพราะว่ากินหมดแล้ว อันนี้กาแฟก็หมดแล้วนะคะ มีแต่กล่องเปล่ามาโชว์ให้เพื่อนๆดู เศร้ามากเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับเมืองไทยจะต้องขนมาเนี่ย ไม่มีแล้ว แล้วก็โจลี่เป้ก็หมดแล้ว เหลือซองสุดท้าย น่าสงสารตัวเองมากเลย กว่าจะได้กลับเมืองไทย กว่าจะได้ไปเอามาอีกทีนึง คือเพื่อนๆคงจะถามนะว่าถ้าของหมดเป้จะทำยังไง ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่เป้กินที่เป้ดื่มของพวกนี้ก็คือเป้กลับเมืองไทยเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็เอามาดื่มเอามากิน ทุกครั้งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเอามาเผื่อไว้แล้วเพราะว่าเป้รู้อยู่แล้วว่าเป้จะกลับเมืองไทยช่วงไหนบ้างก็จะเอามาเพียงพอกับ เวลาที่เราจะกลับก็คือจะได้กินต่อเนื่องตลอดอยู่แล้วเนาะอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นตัววีน่าดีท็อกนะคือตอนเย็นเนี่ยเวลาเราก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเป้จะดื่มวีน่าดีท็อกแต่ว่าเป้ไม่มีของไม่มีกล่องไม่มีอะไรเพื่อนๆดูเพราะว่ามันหมดไปแล้วเดี๋ยวกลับเมืองไทยก็จะไปเอามาอีกคือวีน่าตัวนี้ก็คือมันจะช่วยล้างตับ ล้างสารพิษในตับหรือว่าในไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนผสมเขาเนี่ยมันก็เหมือนกันกับทุกๆตัวเช่น โจลี่หรือว่าสวอนเน่อะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติแล้วก็ไม่มีสารพิษที่เป้มั่นใจเพราะว่าทางเขาเรียกว่าอะไรอะทางแบรนด์อย่างเงี้ยคือเขาสุ่มตรวจส่งตรวจทางกรมวิทย์ตลอดอยู่แล้วเป้ก็เลยมั่นใจ ในสินค้าพวกนี้เนาะนั่นแหละค่ะก็คือดีท็อกเนี่ยที่เป้ดีท็อกเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราจะกินพวกคอลลาเจนหรือว่าดื่มคอลลาเจนดื่ม อาหารเสริมอะไรพวกนี้คือเราจะร่างกายเราจะต้องมีการดีท็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คือบางทีอะเราดื่มหรือว่าเรากินอะไรเข้าไปร่างกายมันก็จะแบบคือของเสียมันอาจจะมีตกค้างบ้างอะไรบ้างถ้าเกิดเราได้ดีท็อกทุกวันหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง2รอบ3รอบมันก็จะช่วยได้แล้วก็ในส่วนตรงนี้ทำให้ผิวพรรณดีขึ้นนะคะโอเคในส่วนของอาหารเสริมเป้กินอยู่เท่านี้จริงไม่มีอย่างอื่นแล้วอุ้ยพูดมากหิวน้ำ อร่อยเปรี้ยวๆรสชาติดีมาก เป้ดื่ม หลังอาหารนะคะวิตามินซีปกติแล้วหลังอาหาร ตะกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จก็เลย <laughs> ดื่มหิวน้ำ ในส่วนของตัวอาหารเสริมเป้ก็ได้บอกไปหมดแล้วเนาะว่าเป้กินหรือว่าเป้ดื่มอะไรบ้างยังไงบ้างคือมันช่วยได้นะคะพวกอาหารเสริมเนี่ยมันเป็นการบำรุงจากข้างในเนาะคือมันจะต้องเริ่มจากภายในสู่ภายนอกออกมาต่อไปนะคะเป็นในส่วนของ สกินแคร์ที่เป้ใช้เป็นประจำทุกวันเลยก็มันไม่มีอะไรเยอะเลยค่ะคือปกติแล้วเป้เป็นคน แต่งหน้าเนาะก็จะเห็นได้ว่าเป้จะมีเครื่องสำอางอยู่บนหน้าเป็นประจำอยู่แล้วนะคะส่วนตรงนี้เป้จะบอกว่าการที่เราล้างหน้าเนี่ยก็คือบางทีล้างหน้าอย่างเดียว มันทำให้เครื่องสำอางมันยังตกค้างอยู่เพราะฉะนั้นตัวที่เป้ใช้เช็ดก่อนที่เป้จะอาบน้ำหรือว่าก่อนที่จะล้างหน้าเป้จะใช้ ที่เช็ดเครื่องสำอางก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะคะ ผลิตจากที่ประเทศเยอรมันนะ ก็เป้ใช้ตัวนี้เพราะว่าเขามีส่วนผสมของดอกไม้หรือว่าธรรมชาติทั้งหมดเลยก็คือในนี้เขาเขียนเป็น Natur Cosmetic ก็คือมันแปลว่าแบบส่วนผสมทั้งหมดจากธรรมชาติคือมันอย่างผิวเป้อย่างเงี้ยเคยเป็นสิวมาก่อน แล้วไม่น่าเชื่อว่าจะ ดูสิคะเหมือนคนไม่เคยเป็นสิวมานะ เดี๋ยวเป้จะแปะรูปตอนที่เป้สิวกังๆให้ดูคือแบบ คือไม่น่าเชื่อจริงๆคือเป้เป็นคนที่แบบเมื่อก่อนหน้านั้นคือแพ้ ไม่รู้ว่าแพ้ครีมหรือแพ้อะไรสักอย่างค่ะ ก็เนาะแล้วมันสิวมันก็ขึ้นด้วยความที่พอสิวขึ้นเม็ดหนึ่งสองเม็ดก็ยิ่งบีบยิ่งบีบยิ่งมันยิ่งมันยิ่งขึ้นเลยอย่างเงี้ย ก็ในส่วนตรงนี้นะคะ เป้อยากจะบอกเพื่อนๆว่าก่อนที่เราจะล้างหน้านะคะ ควรที่จะเช็ดเครื่องสำอางนะ ในส่วนของคนที่ใช้แป้งพับหรือว่าใช้หมายถึงแป้งตลับ แป้งพับ หรือว่าแต่งหน้าอะไรพวกนี้ค่ะ ควรจะเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนเนาะตัวนี้เป้ภูมิใจมากๆถูกใจมาก เพราะลองผิดลองถูกมาเยอะมากๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวมัสคาร่าในส่วนของตัวตาเนี่ยบางทีตัวนี้จริงๆมันก็เช็ดได้แต่บางทีมันก็ออกไม่หมด จะมีอีกตัวหนึ่งที่คอยช่วยในส่วนของ ตานะ เพราะว่าบางทีมัสคาร่าเป้มันเป็นแบบกันน้ำคือเป้จะใช้ของตัวนี้ค่ะกานิเย่ ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีขายไหม แต่ว่าเป้มีความรู้สึกว่าที่นี่ของเขาคุณภาพค่อนข้างจะดี คือตัวนี้มันจะมีน้ำมันด้วยนะ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีน้ำมันลอยๆอยู่ ก็เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป้จะเอาไว้ใช้สำหรับเช็ด มัสคาร่าเช็ดในส่วนของตาอะไรพวกนี้ เช็ดได้ดีมากจริงๆ ออกเกลี้ยงมากๆค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อไปเนาะ หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางออกหมดเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของขั้นตอนการล้างหน้านะคะ เป้ก็จะใช้โฟมล้างหน้าปกติเลย เขาว่ายี่ห้อไหนดีๆ เอามาใช้ก็ยังไม่ถูกใจของโฟมล้างหน้าที่เป้ใช้นะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะ เหมือนกันตัวนี้เป้ก็ซื้อมาจากที่นี่ ตัวนี้โฟมล้างหน้านะคะ ของเป้มันจะเหมือนตัวที่เช็ดเครื่องสำอางเมื่อกี้เลย ตัวนี้จะเหมือนเดิมค่ะ เป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เขาจะ มีมะนาวกับแอปเปิลเนาะ แล้วก็ในนี้มันจะมีเม็ดเล็กๆแบบเหมือนสครับผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้ล้างหน้าเนี่ยประมาณ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์ ส่วนถ้าวันไหนที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้เป้ก็คือล้างหน้าปกติค่ะ น้ำเปล่าเลย บางทีก็ สบู่ธรรมดาธรรมดานี่แหละ ล้างหน้าเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะหยิบตัวนี้มาใช้ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้ว เป้ก็จะมีในส่วนของตัวเซรั่มนะ เซรั่มที่เป้ใช้คือ จริงๆแล้วเซรั่มที่เนี่ยดีมากๆเลยนะ หลายยี่ห้อมากๆ แล้วก็ดีมากด้วย ราคาก็ถูกด้วยจริงๆ เสร็จแล้วตัวที่เป้ใช้ที่เลือกใช้ตัวนี้ นี่ค่ะ ที่เป้เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่า 1 ราคาถูก แล้วก็ 2 คือใช้แล้วค่อนข้างประทับใจ เพราะว่าที่นี่อากาศมันหนาวเนาะแล้วก็คืออากาศติดลบ -10 -20 คือบางทีอ่ะคนถ้าผิวไม่ดีจริงๆมันจะแห้งมันจะแตกเขือบอะบ้านเราเรียกแตกเขือบอะคือแบบมันจะลอกเชื่อไหมว่าหน้าเป้ไม่เคยเลยจ้านี่ คือหน้าเป้แบบฉ่ำตลอดเวลา แล้วก็ตัวนี้นะคะทำไมเป้ถึงเลือกใช้คือ 1 อย่างที่บอกค่ะมันถูก แล้วก็เซรั่มตัวนี้มีส่วนผสมของ Q10 แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือลดริ้วรอย แล้วก็ ส่วนผสมจากโสมนะ ตัวนี้คือเป้ใช้แล้วรู้สึกว่ามันโอเคเลยมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็เซรั่มแบบนี้คือปกติอยู่แล้ว คือมันจะต้องมีความมันของเขานิดนึง คือแบบเนาะกว่าจะซึมลงหน้า แต่ถามว่ายังไงก็คือยังแบบ โอเคค่ะ เวลาเป้ใช้ก็เหมือนเดิมก็เป้จะแกะมา1เม็ดนะ แล้วก็จะ นวดตามใบหน้าและลำคอเนี้ยนวดจนเขาซึมเข้าผิวหมด เสร็จแล้วบางวันนะ คือบางวันเป้ก็ใช้ตัวนี้ทุกวันเลยหมายถึงว่าทุกวัน7วันเป้ก็ใช้7วัน แล้วก็แผงต่อแผง แล้วบางวัน เป้อาจจะใช้ตัวนี้ค่ะ ซองมันอยู่ไหนไม่รู้แกะทิ้งไปแล้ว ตัวนี้เป็น เซรั่มเหมือนตัวเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่า <coughs> มันมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนเนาะ คือช่วยให้ผิวเนี่ยมันชุ่มชื้นขึ้น บางวันเป้ก็จะใช้สลับกันนะ ตัวนี้กับตัวนี้สลับกัน วันเว้นวันแล้วแต่อารมณ์เป้ใช้มั่วไปหมดอะ เสร็จแล้วนะคะ พอทาเซรั่มนวดตามลำคอหรือว่าใบหน้าและลำคออะไรเสร็จหมดเรียบร้อย ก็จะมาลงครีมบำรุงผิวค่ะ ในส่วน ของตอนเช้านะ พูดถึงตอนเช้านะ เป้ก็จะใช้ตัวนี้เลย ธรรมดามากๆเลยถูกมากเลย ตัวนี้ค่ะ ยี่ห้อบาริยานะ ก็ตัวนี้เป็นครีมบำรุงผิวสำหรับตอนกลางวันนะคะ ตัวนี้มีส่วน ผสมของครีมกันแดด แต่ว่าตัวนี้ครีมกันแดดแค่ 15 เพราะว่าคนเยอรมันเขาไม่ค่อยมีแดด ถามว่าเป้ใช้ครีมกันแดดไหม เป้ก็ใช้ตัวครีมกันแดดเพิ่มด้วย ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของเหมือนเดิมค่ะ Q10 แล้วก็ มีส่วนผสมของโอเมก้าตัวนี้ช่วยให้ความชุ่มชื้นบอกได้เลยเนื้อครีมเขาเข้มข้นมากเลยแล้วกลิ่นก็ค่อนข้างหอมนะคะ ตัวนี้ในช่วงซัมเมอร์ที่นี่จะมีเป็น กันแดด 30 ด้วย แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวเขาก็จะมีแค่ 15 เนาะแล้วก็ถ้าเป็นส่วนของตัวกลางคืนนะ เป้ก็จะใช้เหมือนกันค่ะ เป็นตัวของเขานั่นแหละ แต่ว่าเป็นครีมกลางคืนเนาะนี่ เหมือนกัน ตัวนี้ก็คุณสมบัติเดียวกันค่ะโอเมก้าแล้วก็Q10 ด้วยเหมือนกัน แต่กระซิบนิดนึงว่า คือเหนียวมากๆ ถ้าอยู่เมืองไทยคงจะไม่ไหว เพราะว่าหนึ่งที่เมืองไทยอากาศร้อนร้อนมากๆ แล้วก็แต่ว่าที่นี่มันไหว เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วว่ามันเหนียวคือครีมมันเหนียวจริง แต่ว่าตื่นเช้ามาหน้ามันก็ยังนิ่มหน้ามันก็ยังชุ่มชื้น คือสำหรับตัวเป้เป้ชอบ แต่ว่า มันก็แล้วแต่คนเนาะ คนอื่นอาจจะไม่ชอบเพราะมันเหนียวมากจริงๆ เอาตรงคือเนื้อครีมนางเหนียวมากๆ ตอนเช้าหลังจากที่ ทา ครีมตัวนี้เสร็จแล้ว คือรอแป๊บหนึ่งเป้จะรอให้มันแบบพอแบบให้มันซึมลงหน้านิดนึงเป้ก็ตามด้วยครีมกันแดดค่ะ คืออยากจะบอกว่าจะมีแดดหรือไม่มีเราก็ต้องใช้ครีมกันแดดนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีแดดจากหลอดไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หน้าเราหมองคล้ำได้นะจ๊ะ คือครีมกันแดดไปใช้ตัวนี้ค่ะ ได้มาจากเมืองไทยนะ ดีไว้ ก็คือว่าเป็นครีมกันแดดที่ผสมวิตามิน B แล้วก็ตัวนี้มีสารสกัดจากผลไม้ แล้วก็เป็นครีมกันแดดที่ว่าเป็นเนื้อบางเบามากๆ เนื้อบางเบาจริงๆ แต่ว่าเขาจะมีส่วนผสมของคล้ายๆสีมันจะคล้ายๆรองพื้นเดี๋ยวไปแกะดูนี่ก็จะหมดแล้ว คือเนื้อเขามันก็จะแบบ คือมันก็ไม่เชิงไปบีบีไปเลยอะเนี่ย เนื้อเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวทาให้ดูนะ คือตัวนี้บอกได้เลย กลิ่นหอมมาก แล้วก็ราคาถูกมากด้วยซื้อมา 250 แล้วก็ซึมลงหน้าไวมากๆเลยค่ะ นี่ทา เป้ก็ทาหลังจากทาครีมบำรุงเสร็จเป้ก็ทาครีมกันแดดนะ เนี่ยมันจะประมาณนี้ ขาวใสมาเลยจ้า แล้วก็ในส่วนตรงนี้สำหรับคนที่แพ้นะ แพ้ก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าตัวนี้เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติเช่นกันนะคะ ก็สำหรับคนที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าก็ก่อนใช้ก็เทสนิดนึงเนาะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของใบหน้าเราเองนะจ๊ะ ก็อุ๊ยหอม หอมมากจริงๆ หนังเลิศมากอะราคาก็เบามากด้วย เสร็จแล้วแค่นี้เองครีมบำรุงที่เป้ใช้ แล้วก็พอเป้ทาครีมกันแดดเสร็จเป้ก็จะทาแป้งฝุ่นจอร์นสันหรืออะไรก็ได้ของเด็กน้อยอะค่ะ ก็ทาแค่นั้นเอง แล้วก็ออกจากบ้านหรือว่าคือถ้าวันไหนที่เป้แต่งหน้าเป้ในส่วนของครีมก็จะพวกนี้แหละ แต่ว่า จะทาแป้งฝุ่นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะลงด้วยแป้งตลับ แล้วก็แต่งหน้าเหมือน ปกติเลย แค่นั้นเองเนาะ โอเคสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยหน้าตาเป้ทำไมมันดูดีขึ้น หรือว่าแบบมันสดใสขึ้นก็นี่ค่ะอยากจะแนะนำนะคะว่าคือบางทีคนเราเนี่ยจะต้องมีการบำรุงตัวเอง เพราะว่าอายุเป้มันก็จะย่างเข้าจะ35แล้วเนาะ แล้วก็ หน้าเนี่ยบางทีมันก็เหี่ยวแล้วอะไรแล้วตีนกามันก็เริ่มมาแล้ว ถ้าเราไม่บำรุงตัวเองเราก็จะแก่งักนะคะ นี่ค่ะก็อยากจะแนะนำว่าเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะต้องมีอาหารเสริมหรือว่ามีอะไรดีๆกินบ้างอะไรบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้เห็นแล้วเนาะว่าเป้ใช้อะไรยังไงแบบไหนนะคะ โอเค วันนี้เป้มาแนะนำสกินแคร์หรือว่าอาหารเสริมที่เป้กินที่เป้ใช้ทุกๆวันเป็นประจำทุกวันให้เพื่อนๆได้รู้กันแล้วเนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆเป้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป้นะคะให้กำลังใจเป้ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ขอตัวไปแล้วบ๊ายบาย หอม หอมมากจริงๆ